เออ เออ
จับไปบนรถจับไปบนรถ
ไอ้ อะไร จริงจ้ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยอกอยู่ข้างล่างหน่อยจะเห็นนะ
อืมมันก็สิตามมาติ
เออ
ไต้
เออ จริงจ้ะ
เจอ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 
เจอเจอ
เจอเจอ อะเจออะเจอ
อืม
แม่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 
จริงจริงจริง
โอ้แขนน้องหลุดลูก จับไปดีจับช่วงตัวน้องนะ เออเจ
จริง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 
อะเจอเจอหน่อยเจอเจอเจอ
จริงจริงจริง
เจอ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 แล้ว อ่ะ เจอเจอแม่แม่เร็ว โอ้ดีไปไหนแล้วลูก
เออ เออ อันหน่อยมาถ่ายมาถ่ายอยู่ข้างนอกพี่อันหน่อย
ตองเจ ตองเจเอ้ย ตองเจกับเอามือโอ้กัดเขากัดเขาโอ้ตายตึมลืม มุงขาได้โอดโอด
อาย
เอาพอละ